เอลเก่งเหลือเกินในการปั่นคนชาติอื่นหาแนวร่วมทำได้แม้กระทั่งการทุ่มงบติดป้ายท้ายรถตุกๆอ้างว่าเพื่อให้ปล่อยตัวประกันคนไทยดูแล้วเห็นใจคนไทยเหลือเกินตุกๆเหล่านี้วิ่งว่อนทั่วกรุงเทพมหานครทำให้นานาชาติที่ประนามเอลได้มองประเทศไทยอย่างผิดๆเรื่องนี้ต้องเคลียร์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นขอย้ำข้อมูลเพื่อหลายๆท่านที่อาจจะตกข่าวอยู่นั่นก็คือหลังจากที่ฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสได้มีการปล่อยตัวคนไทยมาเป็นชุดแรกและรัฐบาลไทยได้ขอบคุณเอลอย่างชื่นมื่นกลายเป็นผลกระทบด้านลบกับคนไทยที่ยาวเป็นหางว่าวจนถึงปัจจุบันย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่คนไทยต้องรู้ก็คือ หนึ่ง เอลร้องขอแรงงานจากรัฐบาลไทยให้ไปทำงานที่เอลแต่ทุกพื้นที่ที่แรงงานไทยอยู่นั้นกลับเป็นพื้นที่นอกอาณาเขตของประเทศเอลล้วนๆเอลได้ลุกล้ำอธิปไตยของปาเลสโดยไล่ชาวปาเลสออกจากบ้านออกจากที่นาของตัวเองใช้กำลังทหารและมีการจับเยาวชนตัวน้อยที่เอาหินขว้างปารถถังทั้งบุรุษและสตรีตัวน้อยไปเป็นนักโทษจำนวนนับหมื่นถึงปัจจุบันดังนั้นแรงงานไทยเท่ากับรับจ้างไปทำงานในสถานะผู้บุกรุกดินแดนผู้อื่นยังไม่รวมกับที่นายจ้างได้บังคับให้ใส่ชุดทหารของเอลจนฝ่ายปกป้องดินแดนจับกลุ่ม สอง การติดป้ายรถตุกๆรณรงค์ให้ช่วยเหลือแรงงานไทยที่ยังถูกจับอยู่นั้นเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะการเจรจาหยุดถล่มครั้งแรกที่ผ่านมาเอลมิได้มีเงื่อนไขให้ฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสนั้นปล่อยตัวคนไทยเลยแม้แต่คนเดียวที่ฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสปล่อยตัวคนไทยออกมาเป็นฝีมือการเจรจาจากตัวแทนของอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภาของไทย สาม ในบรรดานายจ้างที่ได้กระทำต่อแรงงานไทยก็สวนทางกับการที่ป้าเอลคนนี้แสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่าต้องการให้แรงงานไทยนั้นได้กลับมาบ้านนั่นคือฉากหน้าเพราะที่จริงแล้วในความพยายามของรัฐบาลในประเทศไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ต้องการนำแรงงานไทยกลับประเทศนั้นแต่กลับมีบรรดานายจ้างเอลนี่แหละยื้อด้วยการเสนอค่าตอบแทนที่สูงกว่าซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ให้ข้อมูลนี้เองหรือการยื้อด้วยการไม่ชำระค่าจ้างจนถึงปัจจุบันก็ยังมีแรงงานไทยได้เผยแพร่ผ่านโซเชียลว่าแรงงานไทยที่เอลตอนนี้ถูกเบี้ยวค่าแรงค่าตอบแทนต่างๆที่เคยวาดฝันเอาไว้ให้ไม่ได้เลยและยังมีนายจ้างที่ได้มีการบังคับแรงงานไทยไปเก็บผลผลิตในขณะที่มีการปะทะซึ่งมีการนำเสนอข่าวนี้ทางฟรีทีวีในไทยเป็นที่รับรู้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้จดจำหรือไม่อยากจะจำก็ไม่แน่ใจซึ่งเหตุดังกล่าวแรงงานไทยสิ้นชีพนะครับร่างแยกออกเป็นสองส่วนและยังมีเคสแรงงานไทยได้ถูกยึดพาสปอร์ตนายจ้างใช้อาวุธบังคับไม่ให้กลับมาประเทศไทยแบบนี้ก็มีด้วยดังนั้นเอลไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งใดอย่าสร้างภาพอย่าสร้างความปั่นป่วนอย่าทำให้นานาชาติเข้าใจจุดยืนของประเทศไทยแบบ ผิดๆซึ่งเรื่องนี้แม้กระทั่งรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้มีการกล่าวที่สมาพันธรัฐสวิสในวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาถึงกรณีที่เอกอัครราชทูตเอลประจำประเทศไทยได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ปล่อยตัวประกันไทยโดยนั่งรถตุ๊กๆสวมหน้ากากหน้าตัวประกันและสัญจรไปในถนนสายหลักในกรุงเทพว่าเวลาเอลทำอะไรไม่เคยมาขออนุญาตทางการไทยและขอยืนยันว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวของเอกอัครราชทูตเอลนั้นตนเองไม่เห็นด้วยและมอบหมายให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้เชิญเอกอัครราชทูตเอลประจำประเทศไทยมาพูดคุยว่าขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาให้ตัวประกันทั้งแปดคนได้กลับมาสู่ประเทศไทยจึงไม่ประสงค์ที่จะสร้างปัญหาหรือไม่ประสงค์ที่จะทำให้ประเทศที่เกี่ยวข้องเกิดความเข้าใจผิดว่าเราไปสนับสนุนประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะประเทศที่มีความขัดแย้งกันอยู่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้มีการระบุว่าไทยเป็นมิตรกับทุกประเทศและในส่วนของเอลตนก็เชื่อว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชาวโลกเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดปัญหานี้แต่ส่วนของไทยก็มองว่าเวลานี้เรื่องสำคัญที่สุดคือให้ตัวประกันไทยทั้งแปดคนปลอดภัยที่สุดและกลับมาในประเทศไทยและไม่ประสงค์ที่จะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งใช้เวทีของไทยสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นนายปานปรียังยืนยันด้วยว่ารัฐบาลไทยยังคงต้องพยายามหาแนวทางในการช่วยเหลือตัวประกันไทยที่เหลือโดยยังคงเจรจากับเครือข่ายที่เคยช่วยเหลือแรงงานไทยและเคยพูดคุยกันมาแล้วว่าจะช่วยเหลือคนไทยและตัวประกันคนไทยโดยเฉพาะในครั้งนี้ในโอกาสที่เดินทางมาร่วมการประชุม World Economic Forum ดับเบิลยู อี เอฟ กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและทราบว่านายกรัฐมนตรีของกาตาร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศก็จะร่วมการประชุมครั้งนี้มีความประสงค์ที่จะหารือและหากเป็นไปได้จะขอพูดคุยแบบทวิภาคีซึ่งที่ผ่านมาก็มีส่วนผลักดันในการสนับสนุนช่วยเหลือตัวประกันคนไทยนอกจากนั้นแม้กระทั่งประเทศฝรั่งเศสในขณะนี้ซึ่งเป็นประเทศพันธมิตรอันเหนียวแน่นของสหรัฐที่เคยมีจุดยืนถึงขนาดในการสั่งการสลายการชุมนุมใดๆในประเทศฝรั่งเศสที่อยู่ข้างปาเลสแต่วันนี้มีท่าทีกลับลำที่น่าสนใจโดยฝรั่งเศสได้ร่วมกับกาตาร์ช่วยเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงกับเอลและกลุ่มปกป้องดินแดนปาเลสในการจัดส่งความช่วยเหลือด้านการแพทย์อย่างเร่งด่วนให้แก่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ตามรายงานของรอยเตอร์ทั้งกาตาร์และฝรั่งเศสระบุว่าความช่วยเหลือจะมุ่งหน้าออกจากกาตาร์ไปยังอียิปต์ในวันพุธที่ผ่านมาก่อนจะส่งไปยังกาซาผ่านด่านราฟาดังนั้นเอลไม่ว่าคุณจะเป็นใครดังนั้นเอลไม่ว่าคนใดอย่ามั่วซั่วตัวเหลงอย่ามโนอย่าโมเมอย่ามโนอย่าพยายามสร้างภาพว่าคนไทยนั้นไม่ฉลาดที่จะไปเลือกอยู่ข้างประเทศที่ดับชีพแบบไม่เลือกไม่ว่าจะเป็นเยาวชนตัวน้อยสตรีหรือแม้กระทั่งสถานที่เช่นโรงพยาบาลโรงเรียนซึ่งอาจจะมีเพียงติ่งไทยส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับที่หลับหูหลับตาเชียร์อยู่แต่ปัจจุบันคนไทยได้ตื่นรู้ไม่ได้แตกต่างจากคนในประชาคมโลกใน ยู เอ็น หรือว่าในสภากาชาดสากลก็ตามประชาชนทั่วโลกเรือนล้านที่ออกมาประณามเอลและยืนข้างปาเลสอ่านปากเวทีนิวชัดๆนะครับ คนไทยไม่โง่อย่างที่คุณคิด ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยความจริงได้ที่ WayTNews กดไลค์กดติดตามหรือโหลดไว้เพื่อดูและส่งต่อในทุกแพลตฟอร์มได้เสมอ เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTNews ครับ